มาหัดอ่านคำที่ผสมกับสระอุไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ พร้อมครับ สระอุ บรรลุ บรรจุ ทะลุ ดุดา มุทุ ยุพา อุรา ผ้าบุ สาธุ สุธา กุลา พายุ บุหลัน ปะผุ ปะทุ สดุดี อุไร อุบะ ธุระ กุลี น้ำพุ ลุ ที่ ธุลี วิชา อุชุ อุตุ กะคุ มยุรา มี สุวิชา มธุรา หมาดุ อ่าน จำให้ดี คำมีสระอุ อย่ามุทะลุ จำไว้นักเรียน หนังสืออ่านเสริมทักษะอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลี รักสุธี ครูวิทยฐานะเชี่ยวชาญภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 2